แอฟทักษอรเปิดใจหลังถูกอาจารย์ลักษณ์ทักแรงเนื้อคู่คือเจ้ากรรมนายเวร เรียกว่าสวยวันสวยคืนจริงๆสำหรับนักแสดงสาวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่มาฉายออร่าความงามในพิธีบวงสรวงซีรีส์ฟอร์มยักษ์ Find Yourself หารักฉันด้วยใจเธอ หน้าตึก จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่โดยช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์สาวแอฟผู้สื่อข่าวได้มีการถามว่าหนุ่มกรรชัย นั่นชอบโยนว่าแอฟเป็นขวัญใจเด็กๆด้านแอฟเองก็ตอบแบบติดตลกว่าอย่าแซวมากเดี๋ยวเขากลัว เดี๋ยวเขาไม่กล้าเข้าบอกพี่หนุ่มทำเนียนๆไม่รู้ไม่เห็นไปบ้างพี่หนุ่มเก็บความลับไม่ได้เลย เขาเชียร์เชียร์เขาน่ารักอารมณ์พี่ชายถามว่ามีเข้ามาใหม่ทุกวันนี้ก็เจอแต่ตามงานส่วนเรื่องดวงที่ถูกทัก จริงๆก็ค่อนข้างชินแล้วกับอาจารย์ลักษณ์ก็เจอกันมาก็อารมณ์ห่วงด้วยแหละก็เข้าใจ อย่างเรื่องปิดประตูความรักไปเรื่อยๆแอฟก็ยังแกล้งแซวอาจารย์ว่าดูดวงหรือเป็นห่วงคะดูอารมณ์ว่าอาจารย์เป็นห่วง ทุกวันนี้ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นค่ะรู้สึกว่าตอนนี้สิ่งที่ต้องโฟกัสจริงๆคือลูกและงาน แต่ถ้าเกิดอย่างอื่นจะมีเข้ามามีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรบางทีเราก็จำเฉพาะสิ่งที่ทำให้เรามีความหวัง